ทุกคนสวัสดีนะ วันนี้ก็อยู่กับเกมอันนี้กับผมเกมจากช่องคานุนก็ในเกม Dungeons of Dreadlock เนาะ คือมันง่วงเนื่องจากอากาศมันร้อนเนาะมันง่วงนิดหน่อย ไม่นิดอะเยอะเลย อยากอากาศกับเย็นจังเลยนะ โอเคเรามาต่อจากที่ชั้น10ดีกว่านะทุกคน มา อย่างแรกคือ ไอเนี่ยคืออะไร
Spill no blood, and you shall walk free. Huh.
โอเค และนี่คืออะไร ปั๊บ ว้าว ไม่ผ่านได้ไหมผ่านแล้วอ่าฮะ ผ่านแล้ว ใช่ไหมไม่มีหรอก อ้าวมีอะไร ด้วย
An empty old shelf that contains nothing but a load of dust and ash.
อือฮึ โอเคไม่มีอะไรแล้วป่ะต่อ ง่ายๆอย่างนั้นเลย ว้าว easy เลยไปต่อดีกว่า ถ้าเป็นไปได้น่าจะทำถึงชั้นที่20เนาะ โอ้ปวดหัว แล้วนะอ่าฮะอย่างแรกอันนี้คือไปตรงไหน มาตรงนี้อ่าฮะ นี่ตรงนี้อ่าฮะโอเค ต้องหามาทับสินะ
Whoever used the wall.
โอ้เอ้ย ได้อะไรมาด้วย ทำอะไรอ่ะ โอเค อ่าฮะ ก็จะมาตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ
The wall in
แบบนะหินโยนได้ใช่ไหม ถ้าเดาไม่ผิดนะ ปึก ไม่ทัน ต้องเร็วกว่านี้ มา ฮึบ โอเค ทัน ได้อยู่ ได้อยู่ ยังง่ายๆอยู่เนาะ มาชั้นต่อไปกันดีกว่าเนาะ เดินชั้นที่อะไรครับนั่นน่ะ ขอดูก่อนนะ อ่าฮะ แบบนะ
The floor plate in front of you has
อันโยนไม่ได้เนาะ ปึ๊กไอ้จ๊ะผิด
<laughs>
มานี่มาเร็วๆ มาขึ้นมา หนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง โอเคตายพอดีเนาะ ก็ต้องรีบเดินทางไปใช่ไหมปึ๊บไปรีบๆ ต้องไปให้ทันเนาะไม่งั้นประตูจะปิดก้อนอย่างนั้นแหละ อยากรู้ว่าถ้าเราเดินผ่านน้ำได้หรือไม่ โอเคเดินได้แล้วนั่นก็อีฟรีแล้วมา ปึ๊บ มันกดค้างได้นี่นะ ลืมเลยนะเนี่ย ลืมเลยว่ากดค้างได้ เนาะลืมแฮะ นะชั้นที่3ลุยต่อ อย่างแรกตรงนี้มาตรงนู้นใช่ไหม อ่าฮะ ต้องการกุญแจเหรอ แต่เราไม่มีกุญแจนี่นา เนี่ยไม่มีกุญแจ แป๊บนะ เรื่องใหม่ โอเค นะ ปึ๊ก มานี่มามานี่มา มานี่มา ก็ลืมเลยมีวิธีนี้นะ <sighs> ปวดหัวเลยจริงๆเนี่ยผิด เอ้ย โอ้ปวดหัวอันนี้ไหวปวดหัวร้อนด้วยปวดหัวด้วยคิดไม่ออกจริงต้องไปดูเฉลยมาเนาะ โอเค ชั้นที่14เนาะน่าช็อกที่ชั้น15พอไม่ไหวแล้วเหนื่อย ต้องการกุญแจเนาะ อือฮึ ขอโทษทุกคนก็ไม่ได้ไฟ ก็น้ำทำอะไรได้ไม่ทำอะไรได้โอเคนั่นเดี๋ยวไปหาตาลุงคนนั้นก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนมีทำอะไรได้ด้วยตาลุงคนนั้น เสียให้ น่าต้องฆ่าตาลุงคนนี้ใช่ไหมอือฮะโอเค น่าจะประมาณนี้เนาะให้เขาขึ้นไปโดนกับดัก ให้เขาเดาคือเราต้องให้เขาเป็นกับดักเนาะชั้นบนอะ นั่นแหละ ว้าวจริงๆเลย easy เนาะง่ายง่ายกว่าตะกี้เลย โอเคมาได้กุญแจแล้ว ก็น่าจะคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเดี๋ยวไปดูด่านหน้าก่อนดีกว่าว่าเป็นไงเนาะ สีเขียวๆด้วย โอ้ my god เขียวๆล่ะ ก็ ดูงงๆดี น่าจะมีกับดักรับอย่างนั่นแหละเนาะโอเคก็วันนี้น่าจะโอเคมีนะแล้วสวัสดีแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย หลับฝันดีนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่อ่ะคลิปหน้าเป็น Dungeon for เนาะก็เจอกันน่าจะมาในวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารเนาะวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊าย